การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.และโรงไฟฟ้าพระนครใต้ จัดโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ทำฟันฟรีสำหรับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางหัวเสือ โดยมีนายแพทย์ณรงค์ สุขใส สาธารณสุขอำเภอพระประแดง ตัวแทนเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และมีนายสมเจต ปิ่นแก้ว วิศวกรระดับ 11 โรงไฟฟ้าพระนครใต้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวรายงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางหัวเสือ คณะเจ้าหน้าที่ อสม.ตำบลบางหัวเสือ เจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ และประชาชนในพื้นที่ตำบลบางหัวเสือเข้าร่วมโครงการ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อดูแลและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านทันตสาธารณสุขได้อย่างสะดวก โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชน และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง กฟผ.กับชุมชนในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งการบริการในวันนี้ประกอบด้วยการตรวจสุขภาพช่องปาก ขูดหินปูน ถอนฟัน และอุดฟันสำหรับประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รวมทั้งสิ้น 48 ราย ให้บริการโดยทีมทันตแพทย์และเจ้าหน้าที่จากคลินิกทันตกรรมบ้านรักยิ้ม ทั้งนี้ในปี 2568 กฟผ.และโรงไฟฟ้าพระนครใต้จะออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ทุกปี ปีละ 3 ครั้ง ในพื้นที่ชุมชน